Bro you not side <laughs> โชยฉันเห็นสิว่าพวกแกมีอะไรดี Blue Lock กลางอาณาเขตไอเดวิริสุด ยินดีที่รู้จักนะญี่ปุ่น stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ไอ้น้องโง่ น้องยังแกน่ะไม่มีสิทธิ์ได้เห็นทิวทัศน์ที่ไกลกว่านี้หรอก สวัสดีครับผมอยู่กับใจร้าวเช่นเคยนะครับผมกับ Blue Lock Rivals ซาเอะปรับใหม่กลายเป็นระดับ World Class นะครับผมและมีการ rework skill ด้วย ผมพูดตรงนะ มันกระจอกขนาดไหนอะกับการที่ซาเอะแม่งโดนปรับแล้ว สอง รอบครับผมแล้ว World Class สอง ตัวสภาพกูถามจริง
สำหรับผมนะดอนมันยังไม่เก่งเลยแล้วไซมาแม่งจะเก่งเหรอวะแล้วมันต้องใช้กี่ Robux กูถึงจะสุ่มได้ฮัลโหล
อุ้ย ลืมไป ไอพีนี้มีซาเอะอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณท่านอาจารย์เซนนะครับผมที่ให้ยืม ไอ ดี นี้มานะครับผมอีอีอีถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่าว่าระดับ World Class เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนกันนะ อุ้ยท่าเปลี่ยนไปนะทุกคน ตอนแรกมันไม่มีท่าอะไรสามท่านี้นะ Arm Sweep Meta Vision Beautiful Shot เอาวะเฮ้ย Meta Vision ด้วยวะขอลองกดกันเลยนะและคนที่เก่งขึ้นเท่านั้น ถึงจะได้เห็นมุมมอง Meta Vision ของฉัน Meta Vision ขออนุญาตเบียว กลางอาณาเขตเมเดวิริสุด
次の景色を見せてやる。
มันผู้ใดที่อยู่ในมิตินี้จะไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย นอกจากตัวเลข และมีแค่คนที่ใช้อาณาเขตนี้เท่านั้นที่จะสามารถไปสู่ทิวทัศน์ต่อไปได้ Magic Turn เอาต้องมีคนละอีกเวยได้ Perfect Pass เอาต้องมีคน Beautiful Shot กูใช้ท่าอะไรได้บ้างเนี่ย มันต้องมีคนขวางหน้าทุกท่าเลยว่าทุกคน อะไรของมึงวะ Arm Sweep อ่ะคือมึงต้องมีคนทุกอันเลยเหรอ กูไม่เข้าใจกูงงมากเลย เอาล่ะ ผมได้อัญเชิญ เอ็น พี ซี ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว อีซางิใจร้าวนั่นเอง Arm Sweep อ๋อ เป็นเหมือนน่าจะท่าปัดแขนป่ะ เออ แล้ว Meta Vision นี่ อ๋อ คือเป็นการดูทั้งพื้นที่ว่าใครอยู่ตรงไหน แล้วเป็นใครบ้างอะไรอย่างงี้ป่ะ เฟี้ยวอยู่นะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่ Magic Turn อ่ะ อันนี้เป็นท่าปกติผม Beautiful Shot คือ คือ คืออะไรวะ คือไอ้ Beautiful Shot เนี่ยจำเป็นจะต้องมีคนอยู่ข้างหน้าเพื่อจะยิงลูกบอลอย่างแค่นี้เองเหรอ เพื่อจะยิงแค่นี้เองเหรอ Beautiful Shot อ๋อ เป็นเหมือนแบบมึงขวางทางก็จริงแต่กูก็ยังยิงได้อยู่ดีอะไรอย่างงี้ป่ะ บอกเลยว่าแปลกครับผม ไหนเราลองแบบว่า Meta Vision แล้วลองแบบว่าใช้ skill ดิ ก็ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นด้วยนะ แล้วทำไม Beautiful Shot มันถึงเบาขนาดนี้วะ หมดเวลาเล่นละ ได้เวลาให้เห็นโลกที่แท้จริง ฉันจะพาเกมนี้ไปถึงระดับต่อไป
ついてこれるバカだけ。
มีแค่คนโง่เท่านั้นที่ตามฉันทัน พอกด ulti นะครับทุกคนท่าที่เปลี่ยนนะผมจะเป็นท่าสามนะครับทุกคนที่บอกว่านายน่ะยังก้าวข้ามผ่านฉันไม่ได้หรอก เออ ริน
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
ถ้าแก ยังทำท่าเหมือนเป็นน้องชายฉัน
お前は俺を
แกน่ะ
超えられない。
ก็ไม่มีทางก้าวข้ามฉันได้หรอก เฮ้ย จุก โคตรเบาเลยเอ้ยเอ้ยมี Hell Flip ว่ะทุกคนท่าเปลี่ยนว่ะฮึบ โอเค สรุปทั้งหมดเนี่ยจากที่ดูนะทุกคนมันจะมีประมาณแปด skill นะผมฮะ โอเคโอเคถือว่าท่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะก็ก็ใช้ได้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 แต่ arm sweep นี่คือ อ๋อเฮียปัดออกอันอันนี้คือเกมบอลหรือเกมต่อยมวยเนี่ยคือมึงสามารถต่อยคนเล่นด้วยเหรอถ้าถามผมตอนนี้นะผมยังไม่รู้สึกถึงความแบบ โคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะเข้าใจ feel ไหมเฮ้ยเฮียทุกคนผมเข้ามาผมเจอคนกลาง ulti อยู่อะเฮ้ยเฮียโอกาสในการสกัดกูแล้วล่ะ
お前は俺を
ผมยืนถ้าผมยืนผมจะรับบอลได้ไหม
超えられない。
อะ อะไรวะกูเห็นกูเห็นฉากเบียวอะไรวะเนี่ยเล่นกันเลยกองกลางนะปล่อยให้ฉันจัดการเองเบเตอร์วิชโนอุ้ยซาเอะลิจิริเชียเห็นทุกอย่าง ยกเว้นเห็นบอลนี่บอลอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยผมวิ่งเร็วขึ้นได้ป่าวะเฮ้ยทุกคนผมรู้สึกผมวิ่งเร็วขึ้นนะพอใช้ meta vision ข้อมูลทุกอย่างไหวมากแต่ผมชอบเชี่ยเป็นเป็นดูคนเดียวไอ้เหี้ย meta vision แม่งดูเบียวจัดเฮ้ย arm sweep มันสามารถแยกเพื่อนได้ป่าวะ arm sweep โอ้ไม่แยกเพื่อนไม่ได้ meta vision โตตึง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 ฉันจะรอแกมา แย่งบอลฉันเพราะว่าฉันจะใช้ beautiful shot ยังไงล่ะเข้ามาสิไอ้กระจอก ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ฮะ ไอ้ไพร่เอ้ย <laughs> กลับไปเก็บลูกบอลซะหนึ่งร้อยลูกเฮ้ยเอาสุดโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อปัดล้มได้ทุกคนปัดล้มได้เลยนะฟลอนี่คือท่าที่ฉันได้ไปอยู่เรียลมาดริดมา อ้าว เออ มันกระโดดสไลด์ไม่ได้แล้วหรอวะฉันจะให้บอลกับคนที่คู่ควรเสมอ perfect pass จุกรูชี้ชี้ชี้เอาไว้ยี่บอลมันเลี้ยวของเลยแต่มันก็ท่าเดิมอยู่ดิ รู้ไหมฉันเสียบอลให้แกกี่ลูกแล้วไอ้กองหน้าที่ไม่มีปัญญายิงอ่ะไม่มีสิทธิ์เป็นกองหน้าหรอกเว้ย เหนื่อยจริงนะนี่กูไปกองกลางจริงไหมเนี่ยฮะ arm sweep เรน นาย ตื่นขึ้นอย่างนั้นเหรอ นี่นะกูผลักก่อนเลยลินกูผลัก <laughs> อ๋อแสดงว่าท่าผลักเนี่ยไม่ได้ทำให้เสียบอลนะทุกคนแต่แค่มันจะล้มเว้ยแล้วเราค่อยสไลด์มานะแสดงให้แกเห็นเองนะว่าแกเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ เอาไปเลย meta vision อ้าวฮะฉันบอกเลยนะว่าแกน่ะยังไม่พร้อมสำหรับระดับโลกหรอกเว้ย smash นี่ไงเฮ้ยทุกคนเอาจริงนะไอไอท่า arm sweep นี่มันมันถือว่าโกงอยู่นะเพราะว่าตอนที่ผมสกัดมันอะมันคือตอนที่คนอื่นเนี่ยมันกำลังแบบล็อกขาเข้าใจป่ะแต่มันผลักล้มได้เลยนะ การทำลายอันสวยงามและสมเหตุสมผลสินะ Meta Vision ทุกคนผมดูผมดูไม่รู้เรื่องว่าไอ้บอลอยู่ไหนวะตัวกูก็สีแดงด้วยไปกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยมาสิอันติ จงโรยรามาที่ฉัน ฉันเคย
ゲームレベルを上げる。ついてこれるバカだけで
สวัสดีกูเลย
次の
นี่นะนาเดโกเร เมจิกชัน เมตาวิชั่น และแกน่ะก้าวข้ามผ่านฉันไม่ได้หรอก
そうやってまだ俺の弟でいるうちは
อย่าขวางทางซะ อย่าขวางทางฉันไอ้น้องชายหน้าโง่
お前は俺を超えられない。
ยินดีที่รู้จักนะญี่ปุ่น อาวาชิเวฟอาวาชิแนกแนก <laughs> รายการนะไอ้หมอนี่ ส่งเพื่อน โอเคสุดยอดมาเลย นายไปเลยเมจิงเชลดูเอลฟริกโอ้ไอ้เชี่ยหลงทั้งทีมหลงทั้งทีม ร้ายกาจนี่สินะสิ่งที่เขาเรียกว่าไก่สนามซ้อมและเป็นสิงสนามจริงเชี่ย ซ้อมมันดูโคตรกากพอเล่นจริงมันโคตรเอาขอบคุณมากนะที่ทำให้ซาเอะตัวที่ดูไม่มีอะไรกลับมาเก่งได้ขนาดนี้แต่อย่างน้อยขอท่ายิงสักท่านึงได้ไหมที่มันแบบเฟี้ยวๆฮัลโหล ถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าซาเอะเนี่ยควรจะมีท่าส่งที่ มากกว่านี้อีกสักหนึ่งท่าเข้าใจ feel ไหมครับคือมันเป็นกองกลางระดับโลกเพราะฉะนั้นการมีแค่ Magic Turn เนี่ยผมว่ามันยังไม่มากพอนะอยากให้มันรู้สึกว่ามีท่าที่แบบเออท่าเนี่ยส่งได้หรือยิงก็ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออผมคิดว่ามันมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะอาสวิปหลบล้มไปซะเฮ้ยเชี่ยมันไม่โดนว่ะรายการไอหมอนี่เมดูวิริชิดู โอ้โหเชี่ยเอาวะฉันเห็นทุกอย่างในสนามแล้ว สิ่งที่ฉันไม่เห็นนี่คือบอลยังไงล่ะ คุณนี่งามิอย่างนั้นเหรอไอตัวปลอมของโนอาน่ะสู้ของจริงไม่ได้หรอก เฮ้ย ถ้ายิงดีโอ ถ้ายิงดูว่าเว้ยเอามาจากไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตานี้ผมว่าเราลองเล่นแบบกองกลางไหมนี่มัน คนที่จะทำให้ญี่ปุ่น เปลี่ยนแปลงไปได้ อีโกอิสทิชูอีซิโยอิจิ นี่นะกูปัดออกกันเลยไปเลย ไปเลยฉันส่งเองไป go ไปสิ ไปสิ มึงก็ขึ้นไปสิ เมจิก มึงพูดภาษ ไหนวะ อีซังิอ่อนเกินไปแล้วนะและ นี่คือลูกเตะระดับ World Class ฉันไม่จำเป็นต้องมองพวกแกฉันก็รู้ว่าพวกแกอยู่ตรงไหน Magic Turn อ้าว กูพูดชื่อท่าผิดไม่พอกูส่งให้ผิดคนด้วยสภาพ หมดเวลาการเล่นเป็นกองกลางตลกตลกแล้วล่ะ ได้เวลาจัดการพวกแกแล้ว ชึบ นี่ขนาดลุงแย่งนะยังทำได้แค่นี้เองเหรอ เตอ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 แล้วตัวแล้วตัวมันดีขึ้นจริงๆไงตัวมันดีขึ้นจริงๆด้วย โอ้โหอีซังอีที่มึงชนกูเลยเหรอมึงชนกูเลยเหรอเข้าได้ยังไงวะจริงๆเนี่ยผมอยากให้ถ้ามีคนยืนบล็อกทางอยู่มันควรที่จะโดนสกัดได้นะในความคิดผมนะไม่ใช่แบบมีแต่โกที่สกัดได้อะถ้าได้ feel ไหม ไปข้างหน้า อะ
What is that? What the fuck is that?
อะไรอะ กูไม่เห็นจะโดนกูเลยคิดบล็อกเคียอะไรวะเนี่ย Meta Vision อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่าออกมาไปดิอุ้ยสรุป Meta Vision ไม่วิ่งเร็วขึ้นจริงด้วยทุกคนโทษนะหลบไปซะ การตื่นของพระเอกมาแล้ว
ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
มิสเตรุตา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  เรามา recreate ท่ายิงจากในแอนิเมะกันหน่อยดีครับครับเข้ามาเลย เข้ามาเลยกูรอกวนติไอ้สัตว์มาดิมาดิ มามาทุกคนแม่งหลบไปในโกเพราะกลัวผมใช้ท่าเมื่อเลยกูจะใช้ใกล้ๆมึงแหละ นี่นะกูใช้ใกล้ๆหน้าจอ
そうやってまだ俺の弟でいるうちは。
จอแม่งเลย แต่การที่แกคิดว่าแกสามารถป้องกันได้นะมันก็มองบอกระดับของพวกแกแล้ว
お前は俺を超えられない。
ฮะ easy <laughs> เหี้ยกูมันโคตรบูล็อกเลยวะ ไอ้เหี้ยผมว่าโกเราเนี่ยเอาไปเก็บนะกาเกินหมาเกิน Meta Vision โอเคตอนนี้มีคนมาข้างหลังผมสองคนเพราะฉะนั้นเราต้องทำการจับบอลแล้วก็เดาะข้ามหัวผมเดาะไปต่อ อ่ะโดนแย่งได้ยังไง <laughs> น้อย อ้าวบอล จะตกมาหาคนที่รอรับดวงเสมอ มาสิ Beautiful shot <laughs> อย่าพยายามที่จะเป็นน้องชายฉันเลยนะ <laughs> เฮียกูกูเบียวเฮียแล้ว bro you not side <laughs> โชยฉันเห็นสิว่าพวกแกมีอะไรดีบูร็อก นี่มันอีสังงีผู้ที่จะเปลี่ยนแปลง ฮะ กูว่าแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ยยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก <laughs> เอ้า กูแพ้ดีว่ะ ความรู้สึกผมตอนเนี้ย เหมือนผมอยู่แบบทีม ยู ยี่สิบอะ กูทำดีให้ตายขนาดไหนอะไอ้เหี้ยทีมก็แพ้ แพ้ได้ไงวะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ยู ยี่สิบ แพ้ จี จี bro โคตรเบียวเลยวะเหี้ยผมแม่งโคตร กูแม่งโคตรซาเอะเลย พี่ชายคิดว่าตัวเองเป็นซาเอะ โอเคทุกคน ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซาเอะนะครับผมโคตรโหดโคตรอันตราย ตัวแม่งเฟี้ยวจัดเนอะเฟี้ยวจริงนะ อันนี้ถือว่าดีขึ้นแบบมากๆแบบจริงๆนะ เออ ลูกเล่นแม่งเยอะดีเนอะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย